นี่คือปราสาท ยายเหงา โดยรอบบริเวณมีความสวยงามมากนะคะ วันนี้เรามาลงสำรวจปราสาทที่นี่นะคะ ให้ทุกท่านได้ชมดูนี่คือปราสาทยายเหงานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านโพนทรายตำบล บ้านชบนะคะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ เป็นปราสาทนะคะ ใน คติศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ บูชาพระศิวะ นะคะบูชาพระศิวะ สวยงามมากเลยค่ะ ภายโดยรอบบริเวณนะคะ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ ที่สูงนะคะ ดูมีมนต์ขลัง แล้วก็สวยงามมาก นะคะ ทางทิศเหนือของปราสาทนั้นก็ปรากฏมี ศาลพระภูมิ ศาลปู่ศาลย่าศาลตาศาลยาย สาธุ เจ้าปู่เจ้ายายเจ้าตาเจ้ายายได้เรือนไทยงดงามสวยงามนะคะ ก็จะเป็น ที่ หนึ่ง อันนี้จะเป็นต้นผักนะคะ เป็นต้นผักเราเรียกว่า ต้นโสมนะ โสมไทยนะ ค่ะ ไอตัวนี้สามารถเอาไปลวกนะคะ กินกับน้ำพริกนะคะก็รักษา โรคได้นะคะ ลดน้ำตาลในเลือดด้วยเนาะ ค่ะ อันนี้คือบริเวณข้างๆนะคะ ที่เอามาให้ทุกท่านได้ชม ดูแทนที่จะได้ดูแค่ตัวปราสาท เราก็อาจจะได้เห็นบริบท ทั่วไปด้วยนะคะ อันนี้เนื้อที่ของปราสาทยายเหงาเนี่ยมีพื้นที่5 ไร่นะคะ แล้วก็ 76 ตารางวานะคะ ตามที่เขียนไว้ของกรมศิลปากรเนาะ นะคะ ก็เลย ให้ทุกท่านได้ชมดูบริเวณนี้ ถ้าบริเวณโดย กว้างนี้ก็คือ แถวนี้นี่น่าจะสมัยแต่ก่อนเนี่ย นะคะ เมื่อหลายร้อยปีที่แล้วเนี่ยน่าจะเป็น อาจจะเป็นเรือนไม้นะคะ อาจจะเป็นที่อยู่ของ มนุษย์นะคะ ที่ มีความสำคัญต่อองค์ปราสาท อย่างเช่นผู้ทำพิธีกรรมนะคะ ผู้นำในการทำพิธีกรรม หรืออะไรต่างๆ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็สามารถที่จะ อยู่ที่นี่ได้อะไรได้ นี่เรา มาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้คือด้านหลังของตัวปราสาทเนาะ ที่ไม่ค่อยได้เห็นกัน เราจะเห็นแต่ตัวด้านหน้าขององค์ปราสาทนะคะ เสียโดยมากนะคะ เราจะไม่ค่อยเห็นด้านหลังนี่คือตัวด้านหลังของตัวปราสาทและเราก็จะเห็น เสา ใบเสมานะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าสร้างขึ้นในสมัยใด นะคะ ในสมัยใด แต่ก็น่าจะเป็นเขตนะคะ ในยุคต่อๆมานะคะ ที่ถือว่าเวลาพุทธศาสนาได้เผยแผ่เข้ามา ในดินแดนแถบนี้นะคะช่วงหลังนะคะ ก็อาจจะได้กลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็อาจจะได้กลายเป็นพื้นที่ทางพระพุทธศาสนาที่มีการประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาขึ้นก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ไปนั่นเองนะคะ นี่คือ โดยรวมของ ปราสาทยายเหงา อันนี้ เราได้เดินอยู่บน กำแพงแก้วนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเขตระหว่าง มนุษย์กับเขตของเทพเจ้านะคะ เป็นเขตแดนเพื่อให้บอกถึงพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พื้นที่สำคัญ นะคะ โดยความเป็นจริงแล้วก็คือเป็นพื้นที่กั้นนั่นเอง แต่พอมาทุกวันนี้ก็คือ น่าจะทำให้เป็นสถานที่ที่สามารถที่จะพอ เดิน ให้เป็นที่ ได้เห็น รูปแบบต่างๆได้ แบบที่สวยงามได้นั่นเองเนาะ ค่ะ จะมีความสูงมากเลยนะคะ สูงและสวยแล้วยิ่งทุกวันเนี่ยปรับบริบทให้เป็น มีตัดหญ้ามี ดูแลความสะอาดปลูกดอกไม้นะคะ เป็นที่ประดับประดาของ ให้เกิดความสวยงามเนี่ย นะก็น่าเที่ยวมากขึ้นนะ แล้วแต่ละปีของปราสาทยายเหงาเนี่ยนะคะ ในช่วงเมษาเนี่ยก็จะมีพิธีกรรมบวงสรวง มีพิธีกรรมรำถวาย นะคะ แล้วก็ มีการแสดง แสงสีเสียง เรื่อง รบทัพจับศึกนะคะ เรื่องตำนานความเป็นมาของ ยายเหงาอะไรลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะมีพิธีเซ่นสรวงบูชาสักการะ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในรอบปีนะ ก็จะมีจัดขึ้นในช่วงเดือนเมษานะถือว่าเป็นพิธีกรรมในการสักการะบูชา แล้วก็ถือว่าเป็นการ โปรโมทการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม แล้วก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมแบบดั้งเดิมเอาไว้ด้วยนะคะ ที่นี่คือปราสาทยายเหงานะคะ ทุกท่านสามารถมาเที่ยวชม ดู ได้นะคะ ทุกๆวันไม่มีการเสียค่าเก็บธรรมเนียม หรือไม่มีการเก็บค่าบริการในการเข้าชมแต่อย่างใดนะคะ แต่สามารถที่จะเข้ามาชมโดยการแต่งกายเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ไม่สูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะของบรรพบุรุษที่เราสร้างขึ้นนะคะ เป็นพื้นที่ของเทพเจ้านะคะ ฉะนั้นการที่เราจะมาอธิษฐานขอพร แล้วก็ เป็นการแสวงบุญ เป็นการทัวร์บุญไปด้วยเนี่ยก็ถือว่าทำให้สภาพจิตใจของเราเนี่ยก็ดีไปด้วย แล้วก็เป็นการท่องเที่ยว แล้วก็ฟื้นฟูจิตใจของเราให้มี กำลังในการทำงานต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ yasothara ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ